อาจารย์ครับปีที่แล้วที่อาจารย์บอกว่าปี65ปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ฝนเยอะน้ำจะเยอะตั้งแต่ต้นปีก็เป็นจริงแบบที่อาจารย์พูดจริงนะครับปีที่แล้วแล้วต่อไปอีก4-5 ปีเนี่ยฝนกับน้ำมันจะแล้งไหมครับหรือจะยังไงบ้างครับปีนี้กับปีถัดๆไปอะครับ
คือปีก่อนเนี่ยมันเป็นลานินญาเนาะ
ครับ
พอปี66เนี่ยมันเข้าเอลนิโย
ครับ
แต่มันจะเริ่มมีผลตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาเป็นต้นไปคือตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป
ครับ
นะครับแล้วมันจะไปแล้งสุดๆก็คือปี 67ก็คือเอลนิโยเต็มตัว
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะอยู่ปี68กับ69 เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยฤดูกาลมันเปลี่ยน
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยมัน2ปีมันจะเปลี่ยนข้างครั้งหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่า3 ถึง 4 ปีจะเปลี่ยนข้างครั้งหนึ่ง
ครับ
งั้นพอเวลามันเปลี่ยนข้างครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าปกติ
ครับ
นะครับงั้นปี67 68 69เนี่ยจะแรงจะสุดๆเลย
ครับ
นะครับแล้วพอไปปี70เนี่ยมันจะกลับเป็นมาเป็นลานิญา ตอนนั้นน่าห่วง
น้ำจะท่วมอีกแล้ว
นะครับ น้ำจะท่วมอีกแล้วเพราะว่ามันกลับข้างแล้ว
ก็อีกประมาณ3-4 ปีจะท่วมอีก
ฮะเนี่ย
หลังจากปี70
ครับงั้นเราต้องวางแผนให้ดีวางแผนรับมือกับมัน งั้นจากนี้ไปเนี่ยมันจะแล้ง งั้นที่เราปลูกพืชเนี่ยเราจะทำยังไงให้พืชทนแล้งได้
ครับ
นะครับเราจะต้องหาวิธีการแล้วไม่งั้นแล้วเนี่ยพอถึงเวลาแล้งจริงแล้วค่อยมาลงมือมันไม่ทันหรอก
ครับ
นะครับหลายๆที่เนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆเนาะยืนต้นตายหมดเลย
ครับ
นะครับพอมันแล้งจัดๆแล้วคิดดูว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันใช้เวลากี่ปีพอจะโต
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้ามันตายแล้วต้องปลูกใหม่
อืมครับ โอ้โห
เนาะ
เป็นอะไรที่
มันเป็นความเสียหายที่นับไม่ถ้วนเลย
ครับ
อันถ้าเรามีการเตรียมการล่วงหน้าเนาะมีการบอกกล่าวกับประชาชนกับเกษตรกรว่าถ้ามันแล้งน้อยทำยังไงแล้งปานกลางทำยังไงแล้งมากเลยเนี่ยต้องทำยังไง
ครับ
งั้นถ้าเขาประสบภัยแต่ละขั้นเนี่ยเขาจะได้รับมือถูก
จะได้เตรียมตัวถูก
จะได้ป้องกันได้นะครับงั้นถ้าไม่มีการป้องกันเนี่ยพอแล้งสุดๆเนี่ยต้นไม้ยืนต้นยืนไม่ได้ก็ตายไป
ครับ
ซึ่งมันเกิดความเสียหายมากมาย
ครับ
นะครับแล้วกว่าจะปลูกใหม่กว่าจะโตกว่าจะใช้งานได้
ก็อีก2-3 ปีถึงจะเริ่มใช้ได้
อย่างน้อยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยแล้วพอปี70ปลูกปุ๊บน้ำท่วม
ครับ
ตายอีก
ครับ
<laughs> เนี่ยฮะนั่นมันอยู่ที่ว่าผู้นำ ของกระทรวงต่างๆเนี่ยมันต้องมีวิสัยทัศน์
ครับ
แล้วก็ต้องมีความรู้แล้วก็จะต้องมีการบอกข่าวพวกนี้ให้กับประชาชน
ครับ
เพื่อจะได้เตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น
แล้ว แล้วก็บอกเขาด้วยว่าควรจะเตรียมตัวยังไง
<laughs> เราจะวิธีป้องกันวิธีแก้ไขทำยังไง
น้ำมากน้ำน้อยแล้งมากแล้งน้อย ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะทำเป็นคลิปออกมาเสนอเรื่อยๆ
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม